วัยรุ่นงบประหยัดแต่อยากจัด N-PRO เราจัดให้มาดูกันได้อะไรบ้าง จัดมาให้แล้วสำหรับชุดนี้มีคอริดมีโอ พร้อมด้วยคาบู N-PRO ชุดนี้ คิดว่าเท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่ให้ทายให้ทาย นี่นะ ลูกเร่ง ปึ๊บ ตัวนี้ปรับล็อกเข็มได้เผื่อจะไล่ให้มันสมบูรณ์นะ ทีนี้คอมิโอก็เป็นตัวนี้ เห็นไหม เข้ากันดังคล็อก จัดไป จัดมาให้แล้วสำหรับวัยรุ่นงบประหยัดจัดได้เลย <laughs> จะคู่หรือ จะเดี่ยวได้หมด สินค้าอยู่ที่ตะกร้าหรือลิงก์ที่คอมเมนต์ถ้าเป็นชุดแบบนี้เลยแบบที่เห็นในคลิปเลยอ่ะ3ใบแดงมีทอน3ใบแดงมีทอน <laughs> ประหยัดไหมไม่รู้ไปกดดูเอาเอง